ข้อห้าม ข้อควรระวังจากผลไม้ เจ็ด อย่าง ที่มีข้อห้ามข้อควรระวังมีดังต่อไปนี้สำหรับผู้ที่มีอาการเป็นไข้อยู่ณตอนนี้ เพราะว่าผลไม้แต่ละอย่างนั้นมีฤทธิ์เย็นและร้อน ผลไม้ชนิดที่ หนึ่ง นั่นก็คือแตงโม ชนิดที่ สอง นั่นก็คือลำไย ชนิดที่ สาม ก็คือมะละกอสุก ชนิดที่ สี่ นั่นก็คือกล้วยทุกชนิด ชนิดที่ ห้า ก็คือมะม่วง ชนิดที่ หก ก็คือฝรั่ง ชนิดที่ เจ็ด ก็คือแตงไทยสุก เพราะว่าผลไม้ เจ็ด อย่างนี้เป็นผลไม้ที่มีทั้งฤทธิ์เย็นและร้อนนั่นเอง
หลายๆท่านหลายๆคนลองสังเกตกันนะคะว่าเวลาที่หลายๆท่านหลายๆคนมีอาการเป็นไข้เป็นหวัดหรือว่ามีไข้ขึ้นสูงไม่ถึงกับสูงมากอยู่ในอาการพอประมาณทำไมเวลาไปพบแพทย์หรือไปหาหมอตามคลินิกต่างๆหมอถึงบอกว่าห้ามกินน้ำเย็นหลายท่านหลายคนนั้นอาจจะสงสัยว่ามันเกี่ยวอะไรกันและเป็นที่น่าสงสัยเป็นอย่างมากและแปลกใจจนถึงทุกวันนี้เพราะว่าน้ำเย็นนั้นเรากินเข้าไปมันมีความรู้สึกว่าเย็นก็จริงแต่ฤทธิ์ของน้ำเย็นนั้นเป็นฤทธิ์ร้อนจึงทำให้ธาตุไฟในร่างกายของเรานั้นกำเริบขึ้นอยู่แล้วจากที่ว่าเรานั้นมีอาการเป็นไข้ตัวร้อนอยู่แล้วพอเรากินของเย็นๆเข้าไปมันก็จะทำให้ธาตุไฟในร่างกายของเรามีปฏิกิริยาต่างๆเพิ่มขึ้นอาจทำให้ผู้ที่เป็นไข้เป็นหวัดอยู่แล้วนั้นมีอาการตัวร้อนไข้ขึ้นสูงและอาจทำให้ชักได้นั่นเอง
ไม่ว่าจะฤทธิ์ร้อนหรือเย็นนั้น ก็ทำให้คนที่มีอาการเป็นไข้อยู่แล้วมีไข้ขึ้นสูงได้อีกด้วย เพราะว่าผลไม้สองอย่างที่เอ่ยไปนั้น เป็นผลไม้ที่มีรสเย็นแต่ฤทธิ์ร้อน ไม่ว่าจะเป็นแตงโมแตงไทยแล้วก็มะละกอสุก และต่อมาก็เป็นกล้วย ไม่ว่าจะเป็นกล้วยชนิดใดก็ตาม มีรสเย็นแต่ฤทธิ์ร้อน และอย่างต่อมานั่นก็คือฝรั่ง ฝรั่งก็มีรสชาติเปรี้ยวและหวานนิดๆพอประมาณ ผสมผสานกันไป ฝรั่งนั้นมีหลากหลายพันธุ์ ให้เลือกที่จะนำมาปลูกไว้รับประทาน แต่หารู้ไหม ฝรั่งก็มีฤทธิ์ร้อนเหมือนกัน แต่มีรสเย็นข้างใน ความเย็นข้างในจึงทำให้ฤทธิ์ของฝรั่งนั้นทำให้ร่างกายของผู้ที่เป็นไข้อยู่แล้ว มีอาการไข้ขึ้นสูงนั่นเอง หากว่าญาตินำตัวผู้ป่วย ส่งโรงพยาบาลไม่ทัน อาจทำให้คนไข้นั้นเสียชีวิตได้เนื่องจากไข้ขึ้นสูงจนเกินไปนั่นเอง
หลาย ๆ ท่านหลาย ๆ คนอาจจะสงสัยว่า ผลไม้ที่เอ่ยมานั้น มีความเย็นอย่างไร ทั้งๆที่ไม่ได้นำไปแช่ตู้เย็นสักหน่อย ความเย็นข้างในที่ว่านี้ไม่ได้หมายถึงรสชาติแต่อย่างใด แต่มันจะมีความเย็นข้างในตัวผลไม้ ที่ทำให้แสดงฤทธิ์ร้อนขึ้นมา จึงทำให้ผู้ที่เป็นไข้อยู่แล้ว กินผลไม้พวกนี้เข้าไปทำให้ร่างกายมีไข้ขึ้นสูง เนื่องจากผลไม้ฤทธิ์ร้อนพวกนี้ ไปทำให้ธาตุไฟในร่างกายของเรานั้นกำเริบเพิ่มเติมนั่นเอง ผลไม้อย่างต่อมานั่นก็คือมะม่วง มะม่วงมีหลากหลายพันธุ์ให้เลือกที่จะนำมาปลูกไว้เพื่อรับประทานอีกเช่นเดียวกัน มะม่วงบางชนิดตอนที่ยังดิบอยู่รสชาติเปรี้ยว แต่ถ้าสุกแล้วรสชาติก็จะหวานเพิ่มน้ำตาล ข้อห้ามข้อควรระวังสำหรับผู้ป่วยเบาหวาน ที่ไม่ควรกินผลไม้ชนิดมะม่วงสุกสักเท่าไหร่ เพราะว่ามีทั้งแป้งและน้ำตาลในตัว อาจทำให้เพิ่มน้ำตาลในเลือด เพราะรสชาติเปรี้ยว มันจึงเป็นผลไม้ประเภทที่ถูกห้ามสำหรับคนที่มีอาการเป็นไข้นั่นเอง และนี่ก็คือสาระดีประจำวันนี้ที่เกี่ยวกับผลไม้ทั้ง เจ็ด อย่างนี้ ที่มีข้อห้ามและข้อควรระวังสำหรับผู้ที่มีอาการเป็นไข้เป็นหวัดนั่นเอง หากข้อมูลผิดพลาดอย่างไรต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วย หากใครที่มีเรื่องราวสาระน่ารู้ อยากจะให้พวกเราได้นำมาทำก็ส่งกันมาได้เลยนะครับผม